หนในพื้นที่อันห่างไกลและป่ารกชัดที่สุดในโลกภายในเส้นทางน้ำเหล่านี้มีสัตว์นักล่าที่ไม่ค่อยมีใครได้ยินชื่อมันคือสัตว์ยุคโบราณลืดเย็นแต่เฉลียวฉลาดไม่ค่อยมีใครรู้จักมันเพราะมีเพียงไม่กี่คนที่กล้าไปสำรวจที่นั่น แต่เมื่อเร็วๆนี้ได้มีมนุษย์เข้าไปและพวกเขาได้ค้นพบสิ่งที่น่าขึ้นพวกเขาพบถ้ำลึกหลายแห่งเต็มไปด้วยฝูงค้าง่าวและสิ่งที่จ้องพวกเขาอยู่ก็คือจอร์เคซึ่งอาศัยอยู่ที่ใต้พื้นโลก จระเข้เหล่านี้มีผิวหนังสีส้มประหลาดและตาใหญ่โตบัรนี้กลุ่มนักสำรวจด,ดั้งเดิมได้กลับมาเพื่อเผยความลับของจระเข้ถ้ำแห่งกาบอง สัตว์สีส้มแปลกตาที่พวกเขาเห็นคือจระเขแ้แกร์จากจระเข้ทั้งหมด27ชนิดนี่น่าจะเป็นชนิดที่พบเห็นได้ยากที่สุดจระเขแ้แกระที่โตขึ้นจะมีความยาวเพียง1เมตรครึ่งในขณะที่มันด้อยเรื่องขนาดแต่ลักษณะท่าทีของมันไม่น้อยหน้าเลย เช่นเดียวกับมังกรโคโมโดที่มีกล่ดแข็งทู่วตัวลำตัวของมันเต็มไปด้วยกล่ดแข็งแรงรวมทั้งฟันที่คมเหมือนมีดต,ตาใหญ่ยักษ์และขายาวแข็งแรงที่ขับเคลื่อนไปตามลำน้ำและบนบกจระเขแ้แกระมักอาศัยอยู่ในลำธารเล็กๆและป่าที่มีน้ำท่วม แต่นี่คือครั้งรรดที่คนพบว่าพวกมันอาศัยอยู่ในถำ้ำจระเคจะปรับกระบวนการเผาผลาญอาหารของมันตามแสงแดดแล้วพวกมันอยู่รอดใต้ดินได้อย่างไรกันเราทุกคนรู้จักญาติของมันจระเคแม่น้ำหนายยักษ์ใหญ่ที่มีความยาวถึง6เมตรครึ่ง และเป็นสัตว์นักล่าที่พุ่งโจมตีจากใต้น้ำแต่จระเขแ้แคระนั้นต่างออกไปตรงที่มันใช้เวลาส่วนใหญ่บนบกกุกมันมีลำตัวที่ยกสูงกว่าเพราะมีขายาวกรงเล็บขาหน้าและเล็บที่แกร่งดังหินพามันไปทั่วผืนป่า ลำตัวที่ยกสูงทำให้พวกมันสามารถตะลุยโคลนข้ามทอดไม้และรากไม้ได้เช่นเดียวกับจระเข้ชนิดอื่น